ชมพู่ อารยาเผยความลึกลับของความสัมพันธ์กับคุณย่าอุไรวรรณ ความจริงเบื้องหลังการพบกันครั้งแรกกับแม่สามีล็อกมง ชมพู่ อารยาเผยแพร่เรื่องราวครั้งแรกที่เจอหน้าคุณย่าอุไรวรรณคุณแม่ของน็อตวิสรุตซึ่งเป็นเรื่องราวที่ยังไม่เคยเปิดเผยกับสาธารณชนจนกระทั่งรายการสามแซ่บที่ออกอากาศเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในตอนนั้นคุณยายหนิง คุณแม่ของชมพู่ และคุณย่าอุไรวรรณถูกเชิญเป็นแขกรับเชิญในรายการและเล่าถึงความทรงจำครั้งแรกที่พบกันซึ่งเป็นเรื่องที่ทำเอาผู้ชมต่างกันอย่างมากตกใจและประทับใจ ความทรงจำครั้งแรกที่พบกัน คุณย่าอุไรวรรณเล่าถึงครั้งแรกที่พบกับลูกสะใภ้ชมพู่ อารยาว่าเป็นครั้งที่ไปเดินเล่นในพารากอนและเจอกันโดยบังเอิญซึ่งตอนนั้นน็อตยังไม่ได้พาชมพู่ไปเปิดตัวกับคุณแม่คุณย่าจึงเป็นคนทักทายก่อนและทักทายด้วยวิธีที่ทำให้ชมพู่ประหลาดใจ ชมพู่ อารยากล่าวว่าวันนั้นหนูไปเดินกับเพื่อนแล้วคุณย่าก็ตะโกนเรียกหนูชมพู่หนูก็หันไปแล้วคุณย่าก็ทำท่าทางแสดงว่าไม่เคยเจอกันเลยคุณย่าทำให้หนูแห้งเอามาก แต่หนูก็เลยทักว่าแม่สวัสดีค่ะหลังจากนั้นเราก็ไปนั่งกินกันและคุณย่าก็แนะนำตัวเองให้หนูรู้จักหนูก็บอกว่าแม่หนอด ชิวใส่กันเลยแต่คุณย่าก็บอกว่าตอนนั้นน็อตยังไม่ได้พาไปเปิดตัวกับครอบครัว ดังนั้นคุณย่าเลยเป็นคนที่เจอกันก่อน ความประทับใจในวันพบกันครั้งแรก คุณยายหนิงเล่าถึงความประทับใจในวันที่คุณย่าบุกไปส่องลูกสะใภ้ที่บ้านว่าเราไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยคุณย่าก็ไปที่บ้านเลย ซื้อของมาและคุณแม่ก็โทรมาคุณย่าก็เข้ามาซึ่งคุณพ่อของชมพู่มีนิสัยพูดเยอะแต่วันนั้นคุณพ่อก็งง เพราะยังไม่เคยเจอลูกเขยคุณย่าก็บอกว่าเราก็เห็นว่าเขาดูแลสามีดีมาก ความลึกลับของความสัมพันธ์ เมื่อหนุ่มกรรชัยถามว่าคุณย่าคุณยายเห็นชอบตากันเมื่อพบกันครั้งแรกหรือไม่คุณยายหนิงก็ตอบว่าไม่ใช่คุณย่าไม่เห็นชอบตาเลยเพราะเขาไม่เข้าบ้านแค่เดินไปมาทำให้ผู้ชมหัวเราะกันอย่างมีความสุข ความประทับใจในช่วงที่คุณพ่อป่วย คุณยายหนิงเล่าถึงความประทับใจในช่วงที่คุณพ่อของชมพู่ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลว่าช่วงนั้นคุณพ่อป่วยอยู่ใน ไอ ซี ยู ทำใบพาดทั้งหมดสี่เส้นอยู่โรงพยาบาลนานคุณย่ามาเยี่ยมทุกวันมาตั้งแต่เช้าและกลับเกือบเที่ยงคืนช่วงเวลานานแค่ไหนเราไม่จำได้คุณย่าอุไรวรรณก็เล่าว่าตอนนั้นชมพู่ไปถ่ายละครต่างจังหวัดทุกวันก่อนที่ทั้งคู่จะกอดกันอย่างอบอุ่น ผู้ชมที่ได้รับชมรายการต่างก็ตกใจกับความสัมพันธ์ที่อบอุ่นและใกล้ชิดของคุณย่ากับลูกสะใภ้พร้อมกับการเปิดเผยความลึกลับของความสัมพันธ์ที่ยังไม่เคยเปิดเผยมาก่อนนี้ คุณคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณย่าอุไรวรรณและชมพู่ อารยาจะไปถึงไหนคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณย่าและลูกสะใภ้ที่ปรากฏในรายการอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะคะ